สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ khaoyoi news ประจำวันพฤหัสที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้พบกับดิฉัน นางสาวจริยาชนะนาค วันนี้เรายังคงให้ความสำคัญกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยวันนี้เรามีความคืบหน้าในการรับวัคซีนเข็มที่สองของพี่น้องประชาชน รวมทั้งโฉมหน้าคณะกรรมการชุมชนชุดใหม่ ในชุมชนบ้านท่าหอย หมู่สาม ตำบลทับคาง และความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่างๆค่ะ มาเริ่มกันที่การบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางได้แก่ ผู้สูงอายุและผู้พิการ โดยเมื่อวันนี้นางอรอนงค์สิริชัย นายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุที่ถือบัตรผู้พิการในพื้นที่ตำบลทับคาง ขณะที่วันนี้สิบเอกบุญยืนปิ่นทองที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายเนติสิริชัยประธานสภา และนายชแลมไกรพันธ์สมาชิกสภา ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองการศึกษาลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุที่ถือบัตรผู้พิการในพื้นที่หมู่สาม ตำบลทับ ตำบลเขาย้อย ส่วนในพื้นที่หมู่ห้า ตำบลเขาย้อยนั้น นายนิรุตยอดขัน สมาชิกสภาเทศบาล ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองการศึกษาลงพื้นที่มอบถุงยังชีพ ซึ่งในการดำเนินการมอบถุงยังชีพนั้น ทางเทศบาลตำบลเขาย้อย ได้ดำเนินการมอบถุงยังชีพให้แก่พี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากนั้นยังได้ให้คำแนะนำตามมาตรการป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อลดความเสี่ยงในการรับเชื้อและการแพร่เชื้อในพื้นที่ค่ะ ส่วนพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเขาย้อยที่ได้รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มแรก ทางโรงพยาบาลเขาย้อยขอเลื่อนการฉีดวัคซีนเข็มที่สองให้เร็วขึ้น ตามประกาศของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ โดยมีรายละเอียดดังนี้ ผู้ที่รับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง วันที่เจ็ด และวันที่สิบ มิถุนายน ขอให้มารับวัคซีนวันที่สาม กันยายน ผู้ที่รับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง ในวันที่สิบเอ็ด มิถุนายน ขอให้มารับวัคซีนในวันที่สี่ กันยายน ผู้ที่รับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง ตั้งแต่วันที่สิบสอง ถึงสิบห้า มิถุนายน ขอให้มารับการฉีดวัคซีนในวันที่เจ็ด กันยายน และผู้ที่รับวัคซีนเข็มที่หนึ่ง ตั้งแต่วันที่สิบเก้า และวันที่ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน ขอให้มารับการฉีดวัคซีนในวันที่สิบหก กันยายน โดยทางเทศบาลเขาย้อยขอเน้นย้ำให้พี่น้องประชาชนเดินทางมาตามนัดหมายเพื่อเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มที่สอง ณ โรงพยาบาลเขาย้อย หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า แปด หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการค่ะ สำหรับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อยที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนและมีความประสงค์ต้องการรับวัคซีน สามารถแจ้งความประสงค์ของท่านได้ที่เจ้าหน้าที่อสมในพื้นที่ หรือแจ้งกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เบอร์โทร ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ต่อ สอง สาม ได้ในวันและเวลาราชการ โดยผู้ที่มีสิทธิ์แจ้งความประสงค์ต้องมีคุณสมบัติดังนี้ หนึ่ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเทศบาลตำบลเขาย้อย สอง ยังไม่ได้ลงทะเบียนหมอพร้อม สาม อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สี่ ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ห้า มีความประสงค์จะฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า โดยพี่น้องประชาชนที่มีคุณสมบัติข้างต้น สามารถแจ้งความประสงค์ของท่านได้ที่เจ้าหน้าที่อสมในพื้นที่ของท่าน หรือแจ้งที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลเขาย้อย เบอร์โทร ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ต่อ สอง สาม ได้ในวันและเวลาราชการ ขณะที่การติดตามมาตรการตามประกาศของสปก.อำเภอเขาย้อย ภายในตลาดสดนั้น เทศบาลตำบลเขาย้อยได้ติดตามอย่างต่อเนื่อง โดยเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ลงพื้นที่ติดตามมาตรการป้องกันและการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ตามประกาศศูนย์ปฏิบัติการการควบคุมโรคอำเภอเขาย้อย บริเวณตลาดนัดวัดพระธาตุ พร้อมทั้งเน้นย้ำให้พ่อค้าแม่ค้าปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันไม่ให้เขตพื้นที่เทศบาลของเราเกิดคลัสเตอร์การแพร่ระบาดครั้งใหญ่ จนต้องสั่งปิดพื้นที่อีกครั้ง นอกจากการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้ว โรคไข้เลือดออกก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่สำคัญที่ต้องเฝ้าระวัง เนื่องจากในแต่ละปีมีการพบผู้ป่วยเป็นจำนวนมาก โดยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ได้ลงพื้นที่พ่นหมอกควันเขตเทศบาลอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้ลงพื้นที่หมอกควันในชุมชนบ้านกลางนาหมู่ห้า ตำบลทับคาง ส่วนในวันพรุ่งนี้จะลงพื้นที่หมู่สี่ ตำบลทับคาง ตั้งแต่เวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ถึง สิบแปดจุดสามศูนย์ น จากมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า และโรคไข้เลือดออกในพื้นที่ มาต่อกันที่การเลือกคณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาล โดยวันนี้นางอรอนงค์สิริชัยนายกเทศมนตรีตำบลเขาย้อย คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่เทศบาลลงพื้นที่เพื่ออำนวยความสะดวก และสังเกตการณ์การเลือกคณะกรรมการชุมชนบ้านบนสันติสุข หมู่สี่ ตำบลทับคาง โดยคณะกรรมการชุมชนชุดใหม่ประกอบด้วย หก คนได้แก่ หนึ่ง นายรพีพัฒน์บุญศรี เป็นประธาน สอง นางกัญญาอินทรัพย์ เป็นรองประธาน สาม นางสาวณชพรมัดลักษณ์ เป็นกรรมการและเลขานุการ สี่ นางอารีปิ่นปทุม เป็นกรรมการฝ่ายพัฒนา ห้า นางสาวอัญชันอ้อยทอง เป็นกรรมการและเหรัญญิก และ หก นางสมศรีเกิดผล เป็นกรรมการฝ่ายการศึกษา ปิดท้ายรายการด้วยช่วงคำร้องบอกเหตุ เริ่มช่วงนี้ด้วยความคืบหน้าในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่หมู่สอง ตำบลบางเข็ม เมื่อวันนี้เจ้าหน้าที่กองช่างได้ดำเนินการตัดถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมวางท่อระบายน้ำท่วมขัง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชน บริเวณซอยข้างสวนสุขภาพวัดโพ พื้นที่หมู่สอง ตำบลบางเข็ม รวม สาม จุด ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการเดินทางสัญจรของพี่น้องประชาชน โดยจะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ต่อกันที่การดำเนินการลงหินคุกตามคำร้อง โดยเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กองช่างดำเนินการลงหินคุกบริเวณคูเจ็ดพื้นที่หมู่สาม ตำบลเขาย้อยตามคำร้องของพี่น้องประชาชนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เช่นเดียวกับถนนลาดยาง บริเวณเครดิตยูเนียนทับคาง เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กองช่างได้ดำเนินการลงหินคุกกบหลุมดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยหลังจากนี้จะเร่งลงพื้นที่ตรวจสอบอีกครั้ง เพื่อวางแผนในการซ่อมแซมในระยะยาว ส่วนการตรวจเช็คไฟภายในเต็นท์ตรวจโควิด สิบเก้า ตลาดพูนทรัพย์ที่เสียหายจากพายุฝน โดยเมื่อวันนี้เจ้าหน้าที่กองช่างได้เข้าไปดำเนินการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่การปรับภูมิทัศน์ในเขตพื้นที่เทศบาล โดยเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขได้ดำเนินการตัดหญ้าและกิ่งไม้บริเวณถนนในชุมชนหมู่หนึ่งและหมู่สอง ตำบลทับคางเป็นที่เรียบร้อย และทั้งหมดคือข่าวสารที่นำมาฝากให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบในวันนี้ หากพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการแจ้งเหตุสามารถโทรเข้ามาแจ้งได้ที่ ศูนย์ สาม สอง ห้า หก สอง ศูนย์ หก หนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญขอให้พวกเราทุกคนไม่ประมาท การ์ดไม่ตกปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ด้วยความห่วงใยจากทางเทศบาลตำบลเขาย้อย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ